Samsung Galaxy S21 Series หลุดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,600 บาท ถูกลงกว่าเดิมถึง 3,000 บาท คาดว่าจัดเต็มหน้าจอขนาดใหญ่ที่ 6.8 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz พร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดชัด 108 ล้านพิกเซล ลุ้นเปิดตัวเดือนมกราคมปีหน้า Qualcomm เผยเบื้องหลังที่มาของชื่อชิปเซ็ต Snapdragon 888 สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทาง IT ครับ ก็แป๊บชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกพอสมควรเลยกว่าจะถึงงานเปิดตัว Samsung Galaxy S21 Series อย่างเป็นทางการแต่ในระยะหลังๆมานี้นะครับเราเริ่มจะได้เห็นข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยมากขึ้นทุกวันแล้วไม่ว่าจะเป็นภาพ render รวมถึงสเปคบางส่วนซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับราคาการวางจำหน่ายของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวในประเทศเกาหลีใต้รายหนึ่งนะครับซึ่งได้เปิดเผยว่า Galaxy S21 รุ่นเริ่มต้นจะเปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 849 ถึง 899 ดอลลาร์สหรัฐโดยถ้าเทียบเป็นเงินไทยคือ 25,600 บาทจนถึง 27,200 บาทซึ่งถือว่าราคาที่วางจำหน่ายถูกลงกว่า Samsung Galaxy S20 Series ในปีที่ผ่านมาที่เปิดราคาอยู่ที่ 999 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 30,200 บาทนั่นเองทางด้านของรุ่น Galaxy S21 Plus มีรายงานว่าจะมีราคาอยู่ที่ 1,049 ดอลลาร์จนถึง 1,099 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 31,700 ไปถึง 33,200 บาทถูกลงกว่าเดิมถ้าเป็น S20 Plus เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 1,199 ดอลลาร์แล้วหรือประมาณ 36,200 ครับส่วนรุ่น Galaxy S21 Ultra รุ่นเรือธงจะเปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 1,249 ถึง 1,299 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 37,700 บาทไปถึง 39,200 ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy S20 Ultra แล้ว ราคาอยู่ที่ประมาณ 42,300 บาทเลยทีเดียวครับ หากข้อมูลในข้างต้นนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับหมายความว่า Samsung Galaxy S21 Series ทุกรุ่นในปีหน้าจะมีราคาวางจำหน่ายที่ถูกลงทุกรุ่นโดยในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy S21 Series จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วพร้อมค่า refresh rate 120 Hz แบบ Adaptive ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos ตัวใหม่พร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดชัดที่ 108 ล้านพิกเซลที่มีเลนส์ซูม telephoto ให้ถึง 2 ตัวเลยทีเดียวสำหรับการซูมระยะต่างๆที่เราจะใช้งานครับโดยมีรายงานว่า Galaxy S21 Series จะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมปี 2021 ที่กำลังจะมาถึงนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมีการอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ ถือว่าหลายๆคนเนี่ยหักหลังกันไปตามๆกันเลย เพราะก่อนหน้านี้นะครับเข้าใจกันว่าชิปเซ็ตเรือธงในปีหน้าเนี่ยของ Qualcomm จะมาในชื่อของ Snapdragon 875 แต่กลับเปลี่ยนชื่อนะครับไปใช้เป็น Snapdragon 888 เลขนี้ดูแปลกตาซะด้วย ซึ่งล่าสุดทางบริษัทสัญชาติสหรัฐ ก็ออกมาให้คำชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเลขนี้ งาน Snapdragon Technology Summit ที่จัดขึ้นในรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ทาง Qualcomm ได้ออกมาเปิดเผยชื่อของชิปเซ็ตตัวใหม่ของเขา ในชื่อว่า Snapdragon 888 ตัวใหม่ของพวกเขาเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเลขมงคลของจีน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่แบรนด์สัญชาติจีนเนี่ยมักจะมาขอติดต่อซื้อใช้งานชิปเซ็ตของพวกเขานะครับ ไล่ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอย่าง Snapdragon 460 ไปจนถึง Snapdragon ตัวท็อปอย่าง 865 Plus หรือล่าสุดตัวใหม่ก็คือ Snapdragon 888 ที่ Xiaomi Oppo และ Realme เนี่ยเตรียมต่อคิวเอาชิปเซ็ตตัวนี้ไปใช้ในสมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ สเปคเบื้องต้นของ Snapdragon 888 ผลิตบนเทคโนโลยีขนาด 5 นาโนเมตร CPU 8 แกนนะครับ แล้วก็มี GPU Adreno 660 โมเด็ม 5G Snapdragon X60 รองรับการใช้งานทั้ง Sub 6 GB แล้วก็ VMware ครอบคลุมเกือบทั่วโลก ได้ทั้ง SA และ NSA รองรับ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.2 เอาเข้าจริงนะครับ ก่อนเปิดตัวก็มีชื่อของ Snapdragon 888 หลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้วบ้าง แต่ณตอนนั้นเนี่ยหลายฝ่ายก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่การปั่นกระแสเท่านั้นนะครับ เพราะยังไงก็คิดซะว่าตัวชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Qualcomm เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon 875 ตามที่หลุดออกมาก่อนจะโดนแกงหม้อใหญ่นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้สเปคและฟีเจอร์ของตัว Snapdragon 888 ตัวชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตถ้ามีเวลาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและครั้นี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย